ท่านผู้ชมฮะเช้าวันนี้นะครับตอนตี 3ที่สุรินทร์นะครับยังมีเสียงปืนดังปะทะกันนะครับ แต่เป็นเสียงปืนที่ ไม่รุนแรงต่อเนื่องเหมือนอย่าง เมื่อจะเช้าวันอาทิตย์ เหมือนอย่างเมื่อวานนี้นะครับ แต่เสียงปืนก็ดังเป็นระยะระยะ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านก็ยังคงหลบภัยอยู่ตามหลุมหลบภัยของหมู่บ้านนะครับชาวบ้านก็อพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะครับไปอยู่ที่ศูนย์แล้วก็ทำให้ในหมู่บ้านเงียบสงบครับ ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน นะครับ นอกจากชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ซึ่งยังอยู่ ก็ดูแลความเรียบร้อยในหมู่บ้านเพราะว่ามีหลายๆบ้านก็ไม่ยอมย้ายไปนะเพราะเป็นห่วงทรัพย์สิน แต่ละหมู่บ้านย้ายไปแล้วเนี่ยจะมีชุดนะครับ คุ้มครองหมู่บ้านเขาดูอยู่นะครับยังต้องช่วยกันดูแลบางทีดูแลสุนัขสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ละหมู่บ้านก็มีจำนวนมากพอสมควรนะครับ แล้ว ก็มีผู้ใจบุญบริจาคแม้กระทั่งอาหารสุนัขอาหารแมวนะ ตั้งแต่ตอนตี 3นะครับที่สุรินทร์ นะอันนี้ที่สุรินทร์ แล้วก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ชมฮะท่านชำนาญชื่นตาประกาศนะครับถึงนายอำเภอทุกอำเภอนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ด้วยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการปะทะตลอดแนวชายแดนอำเภอบัวเชษสังขะกาบเชิงพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ด้วยอาวุธนานาชนิดรวมถึงการโจมตีสถานที่สำคัญเช่นสถานบริการสาธารณสุขสถานีบริการน้ำมันร้านสะดวกซื้อและพื้นที่ชุมชนเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และก็ยังคิดว่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดสาธารณภัยหรือคาดว่าจะเกิด นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน นะครับก็ ประกาศให้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศให้ทั้งจังหวัดเป็นเขตภัยพิบัติสงคราม เป็นจังหวัดแรกนะท่านผู้ชมฮะ จังหวัดชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านนี้เรามี7จังหวัด ซึ่งทั้ง7จังหวัดได้รับผลกระทบหมดแล้วนะฮะ4จังหวัดแรกนี่โดนก่อนคือ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล และต่อมาก็ไปที่ตราดนะกองทัพเรือเราต้องไปนะฮะ โอ้โหไปไล่ขับไล่มันนะฮะแล้วก็มาที่จันทบุรีมาที่สระแก้ว ครบถ้วน7จังหวัด แต่ว่า จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ว่า ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับทั้งจังหวัด เป็นเขตภัยพิบัติสงคราม แม้ว่าแรกๆที่ท่านผู้ว่าชำนาญให้สัมภาษณ์กับเรานะวันแรกเลยอ่ะวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับตอนนั้นก็เฉพาะอำเภอที่ มีเขตแดนติดกันกับทางด้านของเขมรนะไม่ว่าจะเป็นพนมดงรักไม่ว่าจะเป็นบัวเชษสังขะกาบเชิงตอนนั้นนะ และพนมดงรักนี่หนักมาก อันนี้จะแจ้งให้ทราบนะฮะ เป็นเขตภัยพิบัติสงครามนะฮะ ตอนนี้ท่านผู้ชมฮะเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ หนึ่งในบริเวณที่ได้รับผลกระทบนะครับ ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ ตรงนี้เป็นเมื่อวันแรกๆนะโรงพยาบาลที่บ้านกรวดก็ได้รับผลกระทบจากเอกสุน BM-21 ด้วยนะครับนอกจากโรงพยาบาลพนมดงรักโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเราไปที่คุณ พดุงศิลป์ศรีชโยนะฮะจะ รายงานให้สดๆตอนนี้เชิญครับ
ขอบคุณครับพาคุณผู้ชมมาดูสภาพความเสียหายของบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดที่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิดของจรวด BM-25 ที่ฝ่ายตรงข้ามยิงตกข้ามมาครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูว่าความเสียหายเป็นยังไงบ้างโดยเจ้าของบ้านนะพี่ชัยวุฒิเขาได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับว่าโชคดีที่ว่ามีภาพในกล้องวงจรปิดอยู่บริเวณเก็บภาพเหตุการณ์ขณะที่ระเบิดเนี่ยตกลงบริเวณกลางถนนหน้าบ้านห่างจากบ้านของพี่ชัยวุฒิเนี่ยไม่ถึง20เมตรนะฮะวันนั้นเป็นเวลาประมาณถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเป็นเวลาประมาณ 8:40 น.ของเช้าวันที่ 24 กรกฎาคมนะฮะ ภาพวงจรปิดจะเห็นว่าจะเป็นภาพ จะไม่มีภาพที่ระเบิดลงนะครับจะเป็นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวสุนัขวิ่งหลบหนีกันจ้าละหวั่นนะครับหลังจากนั้นพี่ชัยวุฒิเจ้าของบ้านบอกว่า จังหวะนั้นพี่ชัยวุฒิเนี่ยไม่อยู่บ้านออกไปข้างนอกแต่คนในครอบครัวในบ้านเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่บริเวณหลังบ้านนะพอระเบิดปุ๊บก็ต่างฝ่ายต่างพยายามเอาตัวรอดกันวิ่งออกมานอกบ้านก่อนนะฮะ พี่ชัยวุฒิบอกว่า พอเหตุการณ์เริ่มสงบขึ้นได้ไปสำรวจภายในตัวบ้านก็พบว่า บริเวณประตูกระจกนะครับประตูเลื่อนกระจกแล้วก็หน้าต่างกระจกหน้าบ้านแล้วก็ผนังบ้านด้านนอกได้รับความเสียหายนะครับบริเวณผนังบ้านเนี่ยเป็นรูโบขนาดใหญ่กระจกที่ตัวบ้านแตก และบริเวณต้นไม้รอบๆบ้านที่อยู่ติดกับถนนจุดที่ระเบิด BM-21 ตกเนี่ย ต้นไม้พังหักโค่นหลายต้นเลยครับบางจุดเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปดูต้นไม้ขนาดใหญ่มีรูน่าจะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นลูกปลายที่ออกมาจากตัวระเบิด BM-21 นะครับคุณผู้ชมว่าเป็นลูกเป็นความเสียหายบางต้นเนี่ยถูกระเบิดแรงระเบิดสะเก็ดระเบิดเนี่ย หักโค่นพังไปทั้งต้นเลยนะครับซึ่งโชคดีบริเวณจุดที่ระเบิดตกกลางถนนเนี่ยกับบ้านของพี่ชัยวุฒิเนี่ยมีกลุ่มต้นไม้ปลูกขึ้นอยู่ถ้าไม่มีกลุ่มต้นไม้ต้นนี้ไม่รู้ว่าบ้านแล้วก็ชีวิตของประชาชนจะได้รับความเสียหายมากแค่ไหนเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่ชัยวุฒิเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวที่อยู่ใกล้กับจุดที่ระเบิดตกมากที่สุดกันครับ
พ่อแม่กับหลานเขากินข้าวอยู่ข้างหลังครับ ส่วนผมออกไปข้างนอก แล้วก็แต่ได้ยินเสียงแหละ
ครับ
แล้วก็หลานก็โทรไปบอกว่า ระเบิดมันตกหน้าบ้านผมก็กลับมา ก็มาอพยพพ่อแม่ไปบ้านป้า ไปรวมตัวกันบ้านป้าแล้วค่อยอพยพไปอีกอำเภอหนึ่งครับ
ตอนนั้นรู้ไหมว่า มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมว่าระเบิดจะลง
รู้ครับรู้เพราะ มันดังแต่8 โมงแล้วฝั่งชายแดนอ่ะ
อ๋อดังมาตึ้มๆมาเรื่อยๆ
ใช่ครับแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาตกหน้าบ้านมีกระจก ประตูกระจกหน้าต่างแล้วก็บัว ห้องก็ร้าว มันเป็นรอย สะเก็ดเจาะตามกำแพงครับ
เมื่อกี้ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับการรายงานชนิดระเบิดเป็นจรวด BM-21 นะครับส่วนตอนนี้เมื่อกี้ผมได้สอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ของตำบลบ้านกรวดบอกว่ายังคงมีระเบิดเนี่ยตกค้างอยู่ในพื้นที่เนี่ยอีกหลายลูกซึ่งเดี๋ยวในวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ EOD เนี่ยเข้ามาตรวจสอบระเบิดแล้วก็อาจจะมีการทำลายระเบิดเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบนะครับตอนนี้เดี๋ยวตลอดทั้งวันเนี่ยผมก็จะเดินเข้าไปสำรวจ บ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดที่ฝ่ายตรงข้ามยิงข้ามมาถ้ามีความคืบหน้าผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
คุณครับคุณบุดุงสิงห์ครับ
ขอบคุณนะครับ
ท่านผู้ชมฮะ เมื่อคืนนี้ท่านพลตรีวินธัยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ชี้แจงตอบโต้นะฮะโฆษกของกระทรวงกลาโหมเขมร นะฮะ นางมาลีเนี่ยนะครับที่กล่าวหาไทยสร้างเรื่องเท็จและบอกประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่น่าคบนะครับท่านพลตรีวินธัยยืนยันว่าไทยเป็นประเทศที่รักสงบไม่คิดรุกรานใครอย่างที่มีการกล่าวอ้างกรณีมีปัญหาก็จะใช้แนวทางสันติวิธีอาศัยความอดทนอดกลั้นมาตลอดแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ที่บีบบังคับและเริ่มต้นก่อนเราก็จำเป็นต้องปกป้องนะฮะอธิปไตยของเรานะครับ ในช่วงที่ผ่านมาพบว่าฝ่ายกัมพูชามักละเมิดกฎกติกาหลักมนุษยธรรมสากลมีการใช้จรวดพิสัยไกลแบบไม่เลือกเป้าใช้อาวุธปืนใหญ่จรวดยิงถล่มใส่ชุมชนโรงเรียนโรงพยาบาลที่มิใช่เป้าหมายทางทหารอยู่หลายครั้งนะครับนี่ แล้วก็ มันจะมีภาพท่านผู้ชมฮะ ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้มีภาพบ่อน ของทางเขมร ดูเหมือนมีควันขึ้นมานะฮะ ดูเหมือนมีควันขึ้นมา แล้วก็ ก็มีการให้ข้อมูลทางโซเชียล ว่าเป็น ฝีมือการบอมของทางเรา นะฮะ เพจ Facebook กองทัพภาคที่2โพสต์ข้อความ นะครับ มีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาตั้งอาวุธยิงสนับสนุนวิถีโค้ง ไว้บริเวณพื้นที่พลเรือน และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ภารกิจทางทหารในหลายพื้นที่ซึ่งที่ผ่านมากัมพูชาใช้อาวุธแบบนี้ในการโจมตีพื้นที่พลเรือนฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องนำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินอันถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ ซึ่งเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากล ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2จึงขอยืนยันว่าการใช้กำลังทางทหารของกองทัพไทยนั้นมุ่งเป้าเฉพาะไปยังเป้าหมายทางทหารที่ตรวจพบว่ามีการโจมตีหรือคุกคามต่อความมั่นคงของชาติไทยเท่านั้น ทั้งนี้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ยังคงยึดมั่นในหลักสันติวิธีการเคารพในอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านและไม่ใช้ความรุนแรงกับพลเรือนทุกกรณีแต่ต้องดำเนินมาตรการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพและอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะ นี่ก็คือ เราเนี่ย ทางกองทัพภาคที่2บอกว่า ควันที่มันเกิดขึ้นในบริเวณอาคารร้าง นะครับ ไม่ได้มาจาก ฝ่ายเราไปทำ นะรวมทั้ง บรรดา บ่อนคืออาคารร้างเนี่ยจะเป็นบ่อน ของทางเขมร ซึ่งทุกวันนี้ไม่มีใครเข้าบ่อนนะฮะ บ่อนของเขมรหลายบ่อนก็ปิดไปหรือว่าร้างไปโดยปริยาย
อืม
เราไม่ได้ไปยิง แม้ว่านะจะมีกองเชียร์ใช่ไหมท่านผู้ชมที่ติดตามเล่นโซเชียลก็จะเห็นว่าไปบอมบ้านฮุนเซนเลยไปบอมบ่อน ไปบอมบ่อนของเขมรเลย
อืม
ซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนไปหย่อนไข่ลงซะหน่อยนะฮะไปทำลายถุงเงินมันน่ะ
อืม อืม
เพราะไม่เป็นถุงเงินถุงทรัพย์ทองของไอ้ฮุนเซนทั้งสิ้น แม้ว่าจะมีกองเชียร์ให้เราทำแต่เราก็ไม่ได้ทำนะ เราไม่ได้ไป ทำลายฐานที่มั่นนะที่มันเป็นพลเรือนที่มันไม่ได้เกี่ยวกับทางทหาร เราไม่ได้ทำ แม้บางทีเนี่ยเราจะตรวจสอบพบว่า ไอ้ฐานยิงจรวด BM 21 ไปตั้งอยู่ในชุมชนไปตั้งอยู่ใกล้ๆบ้านไปตั้งอยู่ในเลือกสวนไร่นาของชาวสวนชาวไร่ชาวนาของเขมรเนี่ย ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าทหารเราเนี่ย ยังไม่ได้ไปบอมเลย
อืม
เรายังไม่ได้ไปบอมเลย แม้ว่าเราจะล็อกพิกัดได้โอ้โหมึงยิงมาจากบ้านของชาวบ้านคือถ้าเราไปบอมเนี่ยเราก็จะทำลายไอ้ฐานยิงจรวดมันได้แต่ก็คนเขมรก็จะตายด้วย
อืม
เรายังไม่ทำเลยฮะ แต่มันทำ ดูสิฮะ
นี่ แล้วก็ อย่างเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะตอนเย็น รองโฆษกกองทัพบกพันเอกฤชา สุขสุวานนท์บอกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็มีการส่งมอบศพของทหารกัมพูชา 12 ร่าง ซึ่งเสียชีวิต ในการสู้รบที่ภูมะเขือให้กับเจ้าหน้าที่ของฝ่ายกัมพูชาก็ไปส่งศพที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสงำ ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อให้ทางฝั่งนู้นเขามารับศพทหารของเขา